มันเอาเกิบลงมาจากสันอีกแล้วมันเอาเกิบลงมาจากสันอีกแล้วนะ ว่าแม่นขาดแล้วบอนะ นั่นนะ พูดเกิบมันอยู่ทางสันสูงๆพูนน่ะ ตอนแรกมันว่างอยู่สันสองมันเอามากัดบันนี้แล้วขึ้นไปว่างสันสามมันเอาลงมาได้อีกอยู่แหม บอนั่นเกือบขาดไปแล้วนะกูได้ซื้อไม่แล้ว
บัวเด็กตอนเอื่อยมาส่ง
โอ้จะแมนโผดโพโผดโพโผดโพเดี๋ยวรอยายก่อน สาเหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าพายายไปฉีดวัคซีนมานะครับทุกคนยายไม่อยู่บ้านหนึ่งวันยาย เอ้ย ตายทิม เอาเบิ่งเด้อ
มาฝากนะ
ทุกคนรอดูนะพอเข้าไปปุ๊บนะยายซื้อชุดใหม่เนาะ มุนแน่ๆชุดเจ้าไปเขามาสิเปิดให้
โอ้
เร็วๆคิดว่าใจสิขาดแล้ว
ไปได้ข่อยเสียดายเสียข่อย
เจ้าเห็นเสือสำคัญกว่าหมาบอดบอดเนาะ เจ้าเข้าไปเด้อ พยายามเข้าไปก่อนพยายามเข้าไปก่อน
เอาคือบ่มีแนวมาให้วะ
มันหอดแล้ว ตะกล้องไข่ตะกล้องย่างตามเข้าไปเด้อ กินใส่เสือขาวกินใส่เสือขาวทุกคนรอดูนะรอดูนะระวังมันออกระวังมันออกระวังมันออกเบียดตัวเข้าไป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 บังเขาเจ้ามึงอย่าลอยมึงอย่าลอยมึงอย่าลอย
จับตกจากผมเล็กเลย
เอ้ย สุดขาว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  สุดขาวเอาลุมใหญ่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 เลยลูกลุมใหญ่ลุมใหญ่ยายถอดเสื้อแล้วอันนี้เสื้อแพ้ยายลุมใหญ่ลูกลุมใหญ่ลุมใหญ่
โอ้ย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 
โอ้อุ้มอุ้มแน่นะอุ้มแน่นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้มแน่คือนอนแห้งนะอุ้ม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 เจ้าน่ะหนีไปฉีดวัคซีนเจ้าบ่บอกลูกบอกหลานน่ะหนีก็หนีออกไปเลยนะบ่บอกว่าน่ะใจขาด เนี่ย
โอ้โอ้โอ้
นี่เอาอีกเอาอีกเอาอีกโอ้รัก
อันนี้ใจสิขาดแห้ง
มารัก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 โอ้ย โอ้รัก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 เหมือนกันรักสองตัวรักสองตัวรักสองตัวมาก่อนเลยเสื้อขาวกูใส่เสื้อขาว ใส่เสื้อขาวเก่งใส่เสื้อขาวลูกบอลโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันใจอุ้ม
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
โอ้ยอีสากอีสากกระเทียอุ้มบังแน่บังแน่
ปาด
ปาดแม่เกิบ
สุดท้ายที่ขาด
โอ
ปาดเถ้อะ
ย
เก่งกับหูอยู่ว่ามันเอาลงเลยเป็นหยังคือเบาขึ้นสูงอ่ะ
จะขึ้นสูงกับตอนแรกอะเก่งว่างไปสั้นสองนี่พี่น้อง
ปาดเถอะ เอาจนได้เลย
ตอนแรกอะ บัวเบิ่งก่อนตอนแรกว่างไว้สั้นสองมันเอาได้ก็เลยเอาขึ้นมาว่างไว้สั้นเทิงศูนย์
สั้นเรื่องสุดนี่แหละมันเอาถังอันถุงขยะลงไปกัด
เอาแม่ผู้ใดแม่ผู้ใดไม่เหยียบหลังนี่เปียกนะเปียกนะผู้ใดเหยียบหลังนะ
จนได้เลยว่ะ
โอ้ยไม่รู้แหละ ทุกคนดูนี่
ได้ได้วะ
มั่นใจพ่อมาผู้ใดกัด มั่นใจพ่อเจ้าจัดการให้เลย
มัน เห็นหน้าแล้วเขามาถือ
มึงมาตอบเลยกูมั่นใจแล้วว่าเป็นเมืองสากลงก่อนสากลงก่อน สากลงก่อน
มันเห็นหน้าแล้วเขามาถือ
กูจัดการมึงก่อน
ใครทำใครทำ
มันแท้ๆ100%บ่ต้องหารักนานนานมันนี่ละมันนี่ละ
เนี่ยนะ
มันกัดเกือบมันกัดเกือบตีมันจัดการมัน กูได้เลือกซื้อเกือบไหมล่ะมึง
ตีมันมาได้เปิดกล้องเบิ่ง
มันแท้ๆมีมันอยู่ผู้เดียว
ใครทำ ใครทำ
มันอะไร
จะกัดยังไง ลูกข่อยเนาะ
บัว
ใครกัดใครกัดแล้วครับ
มึงกัดเกือบกูมึงกัดเกือบกู
ใครกัด
มึงกัดเกือบกูแม่นบ่ มึงกัดเกือบกูแม่นบ่ มึงกัดเกือบกูแม่นบ่บักข้าวเหนียวแม่มันกัดเกือบแม่ก็ต้องจัดการเนี่ยเจ้าซื้อไหมบ่เอาเงินมา3,000แต่เจ้าบ่จัดการน่ะ
จัดการมาได้ต้องเข้าไปเปิดกล้องซะก่อน
ดูที่เปิดกล้องให้หนังหลักฐานมันชัดปานนี้นะ ฮะ
เอามันกัดอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่ามันกัดดอก
มันกัดมันกัดนี่มันกัดนี่มันกัดนั่นเห็นบ่นี่มันกัด
ใครกัดลูก
มันกัดเกือบนี่
ฮะใครกัดบอกยายดิ
มึงกัดเกือบกูมึงกัดเกือบกู โอ้ รัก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 เจ้ารักเจ้าไม่ว่าเจ้าไม่ว่าเจ้า
ใครกัดใครกัดบอกยายดิ
มันกัด
กัดขาได้
นั่นนั่นเห็นบ่เห็นบ่
กัดขาได้
A few moments later.
เราว่าเกือบกัดบ่เป็นหยังดอกหลานรักเป็นบ่หลานรักหลานรักเกือบเก่งบ่เป็นหยัง
อ้าว
เราซื้อเสือใหม่ ข้าวเหนียวกัดไม่รู้
เฮ้ยมาฆ่านี่
เอาบ่เป็นหยังแหม่หลานรักเจ้าแหม่ หลานรักแหม่ ที่เกือบเป็นขาดแหม่ นี่หยังอ๋อหลานรักแหม่
เดี๋ยวตัวละ500
500พอดี500พอดี
อย่า
อย่าอย่างเจ้าคือหัว <laughs> เจ้าคือหัวเอามันบ่หลานรักหรอบ่ ฮะ
ลากอยู่แต่ว่าบ่ให้กัด
มึงมาหลักยายอยู่นี่กูเสียวขึ้นมึงมาหลักยายมาหลักยายก่อนมึงมาหลักยายก่อน
อย่ามา
อย่าหลานรักหลานรักหลานรัก กัดใจแล้วกัดเสื้อใส่เสื้อลูกใส่เสื้อหลานรักหลานรัก
คือเดี๋ยวแม่งกัด บักอันนี้
หลานรักน้องหลานรัก
ดื้อคักดื้อแน่แท้
น้องอุ้มหลานรักหลานรักกัดกัดกัดไว้กัดไว้
อีหยังก็เอาไว้ บ่ได้บ่ม่อมนี่แม่
หลานรักหลานรัก
โคตรอีหลีดิเดี๋ยวนี้
หลานรัก